สวัสดีครับ FC ครับเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผม อยู่กับช่องลำนำอีสานครับ FC ครับมื้อนี้บ่าวหมูครับ ออกมา หาขุดกระปู FC ตัวแรกแหกหมานเลยครับ FC นี่ครับ เป็นกระปูตัวแม่ FC ตัวงาม กะตอนขุดผมบ่ได้ขุดให้ FC ได้เบิ่งกันเนาะ นี่ครับ ได้มาหนึ่งโตหนึ่งแต้มเลย FC เดี๋ยวมาตามกันต่อครับผมว่าบ่าวหมูสิขุดกระปูได้หลายปานใด FC ติดตามต่อครับ ใส่ละหูสอง ใกล้ๆกัน มื้อนี้ก็เป็นวันที่2เดือนธันวา FC โอ้หูนี่แม่ไปยังไดนี่สั้นทีรีเลย FC มันสิได้โตบ่ครับ บ่เคยขุดกับปูหูสั้นปานนี้ FC จะหูไปทางไหนสั้นทีรีลงเลย มาลุ้นกันครับผมว่าสิได้โตบ่ FC หูนี่ ผมก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเมื่อเช้านี่ครับ กับสาวหน่อยส่วนสาวหน่อยมาขุดปูสาวหน่อยว่าบ่ว่าซั่น ฉีดวัคซีนใหม่ๆว่าซั่น อยู่พี่ก็ เป็น วัคซีนทางเลือกแล้วครับผมมีโอ้ให้เลือกแล้ว บ่แม่น ซีโนแวคหรือแอสตรานะครับผม ฉีดเป็นไฟเซอร์ครับ ไฟเซอร์เข็มแรก ผมสิได้โตนบ่นี่ โอ้ยดินแม่ บ่อยากเว้าเลยสิดินแก่นครับ โอ้ ผมงัดนี่เสียมผมสิหัก คันดินจังซี่นี่ขุดระวังเลย FC ต้องระวังมากๆนะครับผม เดี๋ยวสิซับกระปูครับ นานบอกพระท่านสุดคำ ซับแล้ว กระปูตัวแม่ ตัวนี้เป็นกระปูโตผู FC เป็นกระปูผูครับ โตพ่อๆกันครับงามๆสุดยอดจังซี่เลย FC นี่คือตัวที่2ครับแต้มที่2สุดยอด เดี๋ยวมาลุ้นแต้มที่3ต่อครับ FC ครับ มาลุ้นกันต่อแต้มที่3มองนี้ค่อนข้างขวยจะเยอะนะครับผม ขวยจะหลายเลย FC ขออย่าตั้งกล้องกันครับ เดี๋ยวได้ให้ FC เบิ่งกัน มาลุ้นแต้มที่3ต่อครับ FC ครับ ปูหูหลายหลาย เขี่ยวก็ไม่สิลง หูกับปู ว้าหูนี่ก็บ่ธรรมดาไว้สั้นทีลีกัน โอ้หอย โอ้หอยจูบของไงบ่นี่หอยโขง โอ้ หอยโขงของไง FC นี่ครับ หอยจูบ ของไง พ่อก็เอา หูค่อนข้างจะสั้นเลยครับผม ใกล้จะถึงแล้ว FC เพราะว่ามันถึงโผงมันแล้วครับโอ้ยสับซ้ำ ผมพยายามเฮ็ดก็ค่อยเลยเด้นี่ มาเบิ่งกันครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ อย่าหนีบกันอย่าหนีบกันออกมาโอ้ย FC ขาหักซ้ำ โอ้ยเนาะ ดึงบ่ยอมบอกครับ แต่ว่าซับแล้ว FC ซับจึ๊บเลยว่ะ ซับกระดองครับ นี่ FC เป็นกระปูตัวบ่ใหญ่ครับตัวงามซับนี่ครับซับกระดอง เป็นกระปูแม่ครับ ปูแม่ นี่ครับสุดยอดเลยครับ3แล้วครับแต้ม3เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งแต้มต่อไป FC จะได้หู้ได้มันก็บ่รู้แต่ว่าหลายครับ หนึ่ง สองครับนี่ครับสามสี่อยู่นำกันครับนี่สี่หู้ นี่ FC เดี๋ยวมาลุ้นกัน FC ผมตั้งกล้องกันครับ โอ้กระปูไหมมุมนี่หลายครับว่ะ สุดยอดเลยมุมนี่ FC กระปูค่อนข้างจะ หลายเลยครับ ขอขยับกล้อง หาหมองตั้งกล้องดีๆมัน FC ให้ FC ได้เบิ่ง สุดยอดเลยสามแต้มแล้วครับ มาลุ้นแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกกัน หลายหู้อยู่น้ำกันโพด นี่ก็แม่นตัวนี้ หู้ใหญ่คือกันตัวนี้โอ้ โอ้อันนี้หู้ใหญ่กว่าอีก เอามันเบิดละ มาไล่กันเบิ่งครับสิได้ตัวน้อยตัวใหญ่ ขุดยาก หูสิผมเอาบักจอบมานำมาไข่ ต้านจอบต้านครับ แล้วก็เสียมค่อยๆอันนี้เบิ่งเอา ยังสิบ่สับมัน โอ้ยดินแม่ ยอมยอม ยอมดินครับ FC แกนครับ โอ้หูเลิกครับตัวน้อยบ่เอาเดี๋ยวผมเอาหูใหญ่ครับนี่ ขุดยากแห้งโพดบ่คุ้มค่าขุดเลย ดินไหม มันซ่อนดินเด้ แกนโพด สิได้หอดออมบ่เนาะ FC เอ้ย คือขุดยากแท้ ว่าเสียมบ่เข้าบ่แม่นเด้ครับดินเหนียวตึกเลยแน่น แข็ง FC หอยเชอรี่เขาง่ายครับ หอยโข่งหอยเชอรี่ โอ้ ยังได้สิหอดง่ายนี่ FC แต่จะมาขุดจังสี่ครับ ป๊าดดินแม่ ผมยอมเลยวะ ตกโพง FC ถึงโตแล้วนี่ มึงจะย่านซับมันอยู่ มาเบิ่งกันครับว่าตัวใหญ่ว่าแต้มที่4เฮา เป็นกระปูแม่ครับบ่ใหญ่คือกัน ปูแม่โอ้หนีบมือหนีบมือ นี่ครับตัวกำลังงามครับ FC ปูแม่ครับ FC สุดยอดเลย แต้มที่4ครับ มาลุ้นแต้มที่หากันต่อ FC หูอยู่ใกล้กัน คนละตัวทีนี่ ไปยังไงนี่ โอ้พออีกแล้ว FC หูมันลงมาใกล้กันครับ ใครแน่อยู่บ่ได้ขุดต่อเนื่อง จังสี่ได้ไหม โอ้ยบ่ได้หูเดียวกัน เอาเบิ่ง แต้มที่หาครับมันสิเป็นปูปูตัวกับปูแม่ เป็นปูตัวผู้ FC แต้มที่หาครับ กับปูผู้ รุ่นเดียวกันเลย FC บ่ใหญ่บ่น้อยครับ กำลังงามกำลังดี หาแต้มแล้ว รุ่น6ใหญ่บ่โอ้ใหญ่เด้หูนี่ โอ้สาใจเลยหมึงนี้ FC ขุดเอาแบบเน้นๆเลยครับ หันแต้มหาครับ รุ่นแต้ม6กัน มีโตบ่แต้ม6มีหูอยู่โอ้มีครับผมได้โตครับ แต้มที่6มาแล้ว FC เป็นกระปูอย่างน้อแต้ม6นี่ แต้มที่6 FC เป็นกระปูผูคือเก่าครับกระปูตัวผูนี่ครับรุ่นดีๆรุ่นงามๆเลย6แต้ม เดี๋ยวหันกล่อง FC เบิ่งทางนี้กัน ขออนุญาตขยับกล่อง FC เลย นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผมเดี๋ยว6แต้มแล้ว FC มองเดียวน้อยๆเอาเจาะ โอ้ยยังจะขุดจะพอไปไหน FC หูกับปูอยู่ติดกันเลยครับ ถือใจ ว่าหมูครับ FC พ่อรุ่นอยู่ เอามุมเดียวเลย โอ้ดินแกนอีหลี FC เอ้ยดินแกนคักแกนเนี่ย ต้องเสียงเสียมผมปะทะดินเลยครับดังตกตกตกอยู่ ไปครับ ไล่ที่7มีโตบ่ มีครับ FC มีโต แต่ดินแกนแห้งโพดบ่เบิ่งครับมันสิโตใหญ่บ่ แต้มที่7ครับ มาออกมา โอ้ปูหน่อยพ่อใส่เบ็ดนี่ FC นี่ครับ ถือว่าน้อยครับพ่อได้ใส่เบ็ดนี่ละ FC นี่ กระปู เป็นกระปูผูครับเดี๋ยวผมก็จะคัดใส่อยู่ตัวใดไม่น้อยแห้งก็จะไปใส่เบ็ด FC แต้มที่7โอ้สุดยอดเลย FC เดี๋ยวขยับกล้องหันมาให้ FC เบิ่งอีกเนี่ย7 แต้มแล้วครับผม สุดยอดเลยแต่มุมเดียวเลย หูมันหลายสายใจอีหลี ใช่ล่ะ หูหนึ่งลงมาไปยัง หูเดียวกันตัวนี้วะ หลกหูโอ้ อยู่ตื้นครับตัวนี้อยู่ตื้น มันเลย FC อยู่ตื้นสงสัยเป็นเฮ็ดหูบ่ทันวะ เป็นกระปูแม่ครับผม กระปูแม่ ตัวงามเลย ไม่ใหญ่ไม่เล็กกลางๆ กระปูตัวเมียนะครับนี่ FC ตัวเมียครับ สุดยอด8 แต้ม แม่นซาบตีครับ แต้มที่9ครับ FC แต้มที่9 แต้มที่เก้าครับเป็นกระปูตัวผู้ครับ กระปูผู้ คือจังสิมีแต่รุ่นนี้แหละ FC ผมว่า จังสิบ่มีรุ่นใหญ่ครับกระปูปีนี้ แต่กระปูน้อยรุ่นงามๆนี่แหละ FC สุดยอดเลยครับ ใส่เบ็ดปลาคอใหญ่บังเด้ ได้ล่ะหูอยู่บังไดอีก หูอยู่อันนี้แหละ หูหน่อยหูใหญ่ โอ้สาใจเอฟซี ใกล้ๆกันเลยครับมองเดียวเลยสิ10 โตแล้ว9 โตแล้วเมื่อกี้ คันยังสิไหวครับพ่อขุดยังสิ แข็งแน่กับบ่ว่าครับ โอ้ยสับเลย FC ผมว่าได้ประท่านหอดมัน สับหมองได้บุนี่โอ้ยกระดองแตก โอ้มันคักวะ ปูมันคัก FC โอ้ยกระดองแตกครับเบิ่งมัน เห็นบ่ครับมันเหลืองๆ โอ้ ผมสับครับเป็นกระปูตัวผู้ครับ FC แต้มที่10ครับ โอ้สุดยอดดีว่ะ โอ้ หูนี่ดิ่งเลยวะ ได้ผมจะขุดได้บ่ล่ะ คือดิ่งลงไปข้างในแท้ FC ดินแข็งแห้งครับ ผมเลยเอาทั้งคางจิกเอาบ่ซั่นขุดบ่ลงเลย ไหนล่ะ แต้มที่11ครับ มา ตัวใหญ่ตัวหน่อย กระปูกำลังใส่เบ็ดพอดี FC นี่กระปูซุ่มนี่ ใส่เบ็ดกำลังดีครับตัวแม่ครับ ปูน้อย แต้มที่11โอ้โยนบ่เขากระคุ บ่แน่ผมอาจจะไปใส่ ปลาคอครับหลังคาปลาคอกินเบ็ด โอ้หูหลายอีหลี FC หูกับปู หูหน่อยหูใหญ่ ว่ากันไป หูหน่อยหูใหญ่ หูเดียวกันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้ ลงมาหูเดียวกัน คนละหู คนละหูตัว เดี๋ยวหูเดียวกันฮะ คนเป็นสาบติซะตัวพี่ หลายหูครับมาพันกันอยู่นี่ ผมจะได้ตัวใดบ่ตอนนี้ แม่นผมซับมันแน่ละที จะไปยังไหนมาจังไหนกันแน่เด้อ หูปู ผมก็ขุดมาหูใหญ่ๆได้บ่ตอนนี้ หูใหญ่ไปทางไหนล่ะ แม่นสับตี FC ก็ดังแจะไปนึง เสียบหูประสับบ่หูเลยครับ ไปมาหูจักอยู่ไสครับโอ้พ่อกับปูเลย FC ดีตัวผมมาซับมันอีกนี่ แต้มที่12ครับ FC เป็นกระปูตัวผู้ครับแต้มที่12มันหนีบผมเลยนั่น FC เห็นไหมครับเนี่ยมันหนีบผมเลยนี่ หนีบมือผม นี่ แต้มที่12ครับ กระปูหนีบมือเพิ่นว่า โอ้ยแม่นใส่เบ็ดปลาคอใหญ่บ่นี่มันคือจังโตเป็นแต่ใส่เบ็ดแท้ FC งามๆเลยครับ แต่คุณมาพระท่านเห็นกระปูโขงไงอยู่ พอได้กระปูตัวน้อยๆ เดี๋ยวขยับกล้อง FC นิดนึง เปลี่ยนจุด เปลี่ยนมังคุดครับ11แต้มแล้ว FC ข้าวเดียว ปูตะปู หากตีแต่ว่ามันตัวน้อยเท่านั้นแหละครับ แต่กับปูน้อย ปูโขงใหญ่ๆคือสมัยก่อนบ่มีครับบ่เห็น แม่นสาวปฏิ FC หอดโตแล้วครับบางหันซับบักหอย นัวได้ซับกับปู ยังจะเอาเนี่ย มาลุ้นกันครับผมแต้มที่12ได้ล่ะคือว่าพ่อโตเลย ออกมาแม่เท่า ตัวหน่อยตัวใหญ่ออกมา โอ้ยกระปูหน่อย FC เอ้ย ผมอยากผมได้ไปใส่เบ็ดอยู่ดอกนี่ ปูแม่ครับตัวหน่อยหนึง ปูหน่อย ปูโขงมันบ่มีเลยบ่ปูโขง โอ้สิมีแต่รุ่นนี้แหละ FC ปูน้อยครับ แบบหูใหญ่สมัยก่อนบ่มีเลย ปูโขง โอ้ แรกๆหนาว FC ขุดไปขุดมาเมื่อย ฮ้อนแล้วบัดตอนนี้ อยากถอดเสื้อแขนยาวแล้วผม นี่แหละครับกางเกงยีน ชุดไปฉีดวัคซีนแล้วครับมาเลย ขุดปู FC เดี๋ยวเบิ่งกัน หาอยู่หากินครับ วิถีคนบ้านนอกเฮา ออมกระแซบปูนี่มันๆ หน้าหนาว ใส่ผักซีลาวครับ หอมห่วยผักแห้งนิดหน่อย ออมกับปูนี่มันสุดเท่านั้นครับ FC นี่ครับ แต้มที่13แต้มที่13ครับเป็นกระปูแม่ครับตัวนี้ไข่แน่ครับสีงามขึ้นมาแน่ นี่ FC สุดยอดเลยครับ โอ้ยได้กับปูไปใส่เบ็ดแล้วเนี่ยนี่ FC ซุ่มตัวน้อยผมก็จะไปใส่เบ็ดครับนี่น้อยแห้งเป็นกระปูแม่ครับน้อย หมอเลยนี่ครับใส่เบ็ดปลาคอโอ้หนีบมือครับหนีบหนีบหนีบ ปล่อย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 นี่ครับ วิธีแต่เขาหนีบเขาอย่าไปดึงเขาครับปล่อยเขาให้นิ่งๆเขาก็ปล่อยมือเขาเองครับ แต้มที่13ครับ โอ้นี่หูใหญ่ยวงเครื่อง FC เห็นหูแล้ว จังสีนะแม่เป็นอะ เดี๋ยวตัวใหญ่อวด FC เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นหูนี้กันครับก่อนจะไปขุดหูใหญ่ครับ โอ้สับซะเนาะ โอ้จะว่าตัวหน่อยแห้งเถอะหูคือส่งคือ นี่ครับแต้มที่14ครับ FC แต้มที่14ครับกระปูครับสุดยอด เดี๋ยวเบิ่งหูใหญ่นี่ครับ เป็นยังไง ตัวใหญ่บ่ โอ้สั้นทีหลีเด้อ สมกับเขาหูใหญ่อยู่ดอก เลิกครับ เลิกอีหลี ได้สะขุด ตัวใหญ่ เฮ็ดหูแท้ สมัยใดเนาะ ป๊าด เลิกแท้ คันเลิกกว่านี้ก็ยอมเด้ ดินมันแข็ง ขุดบ่ถึงดอก ปูยังเลิกแท้ พู้น เอฟซี นี่ครับ นี่ ตอนนี้ผมขุดนี่ได้ส่ำนี่แล้ว แต่ว่าฮูมันนี่ยังลงไปอีกส่ำนี่ครับ แล้วก็ดินแข็ง ผมบ่ขุดครับ เอฟซี เมื่อย บ่ขุดครับตัวนี้ 14 แต้มครับ มุมเดียวจ่อๆ เลย เอฟซี เดี๋ยวให้เบิ่งฮอยขุดครับ นี่ 14 แต้ม นี่ครับ มุมเดียวเลยครับ มีส่ำนี่ล่ะ ผมขุดส่ำนี่ล่ะนี่ นี่ฮอยขี้ดินผมนี่ 14 แต้ม บัดนี้มาเบิ่งปูกันในอันนี้ครับ เบิ่งปูในกระคุ เอฟซี นี่ครับ 14 แต้มครับ ตัวงามแล้วก็ตัวน้อยแน่ ตัวน้อยอีหลีนะ ผมจะเอาไปเสียบไปเหยื่อปลาค่อครับ คือสิกินอยู่ผมว่า ปลาค่อหน้านี่ โอเคครับ เดี๋ยวผมสต็อปคลิปไว้ซะก่อน หาหม่องขุดหม่องใหม่ครับ เอฟซี ที่แรกผมว่าสิไปตั้งกล้องถ่ายหม่องใหม่แล้วล่ะ เอฟซี แต่ผมกะ มันจั่งใดล่ะ คลิปมันยาวแล้วนะครับ คลิปยาวแล้ว เดี๋ยวผมสิสต็อปคลิป หยุดคลิปไว้เลยนะครับผม ก็สิได้ให้เอฟซีเบิ่งตอนนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าคลิปมันสิยาวแฮง นี่ล่ะ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ช่องลำนำอีสานเนาะ เอฟซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเด้อ เอฟซี เด้อ บ่าวหมูคือเก่าแล้วครับ มาล่ากระปูมื้อนี้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ